นี่ละเด้อที่เคยหาให้งวดก่อนนั่นน่ะ ที่เฮาให้ ที่ปู่เพิ่นให้ 865 แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้เป็นแนวทางมา เพิ่นให้มาหางเดียว หางเดียวให้เอฟซีพิจารณาเอา
สอง
สอง
ตัวนี้ตัวเดียว
520
520
บ่มีสองโต้บ่ครับ
สองตัวนี่เพิ่นบ่ได้ให้มา แต่ว่าฝันเมื่อคืนนี่ ฝันว่าคนเฒ่านั่นแหละ มาสุกหัว สุกหัวว่าเอาเงินมาให้ คือบ่เอา ผมก็เดือดตื่นขึ้นมา เห็นแบงค์ 20 ก็เหรียญ 10 เพิ่นก็เลยบอก มึงคือบ่เอา ผมก็เลยหยิบเอา แล้วก็ ในความฝันนี่ ผมคิดว่ามันสิใกล้เคียงกันอยู่ ผมก็เลยตีไปเป็น 30
ครับ
ลองเบิ่งเด้อ
ครับ สองตัว
สองตัว นี่คือเป็นแนวทางของข้างล่าง
ครับ สาม
ครับ
สาม
30
ศูนย์ อ๋อ ครับ
นี่คือแนวทางของข้างล่าง ลองเบิ่ง
ครับ
แต่ว่าปู่เพิ่นให้มาหางเดียวนั่นแหละ 520
ครับ
แต่ว่าตัว 30 นี่ก็คือเลขฝัน กูเทื่อเพิ่นงวดก่อนวันที่ 1 อะ เพิ่นก็ให้มาบนให้ล่างอยู่ 63 กับ 865 แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาหางเดียว
ครับ ก็มี 520 กับ 30 เนาะครับเนาะ
ครับ ครับผมครับ
ครับ
เพิ่นบอกว่า 520 ให้มาหางเดียว ครับ
สองตัวนี่
สองตัว
สองตัวเพิ่นบ่ให้ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย พอฝัน นอนอยู่วัดเก่านี่แหละ
ครับ
มาเป่าแคมเป่าหยังให้เพิ่น ประมาณตี 4 ครึ่งสะดุ้งตื่นขึ้นมา คนเฒ่าเพิ่นมาสุกหัว ว่ากูเอาเงินให้มึง มึงคือบ่เอา ผมก็ตกใจเนาะ ว่าเงินอีหยังพ่อใหญ่ ผมก็ว่าจั่งซี้ นั่นเด้ มึงก็เบิ่งเป็นหยัง เพิ่นว่า มีแบงค์ 20 แบงค์หนึ่งกับเหรียญ 10 คือเพิ่นสิให้ข้างล่างบ่ ผมก็บ่แน่ใจ
ครับ
ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ แบงค์ 20 กับเหรียญ 10 มันก็สิเป็น 30 บ่ ข้างล่าง ให้ลองพิจารณาเบิ่ง แต่ว่าตัวที่เพิ่นแนวเพิ่นให้มานั่นคือ 520 เม็ดเดียว
520 นี่ให้ไปตัดเล่นเอาบ่ครับ
ตัดเลนเอา แล้วแต่สิตัดเลนตัวใด
520
ครับ
โอ้ เดี๋ยวโคโลเนาะ
งวดนี้เพิ่นให้มาหางเดียวตัวเดียว
แต่ว่าปกติเพิ่นให้สามตัวกับสองตัวนะครับเนาะ
แม่นครับ แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้ 520
เพิ่นเน้นมีเพิ่นเน้นตัวใดบ้างครับผม
บ่เน้นเพิ่นก็บอกว่าให้หางเดียวเลย
ให้หางเดียวเราไปตัดเอาจังซี่บ่
ตัดเอากับ
เดี๋ยวผมตัดให้ได้สามตัว
ครับ
เอาตัดมา
ที่ได้แค่สามหางแค่นั้นแหละแต่ตัดออกมาแล้วจะเป็น52 50 20
ก็สิอยู่ในลักษณะนี้
ส่วนเลขฝันพ่ออมรชัยนี่30เนาะ
แม่น
ตีจากความฝัน
ตีจากความฝันเมื่อคืนนี่แหละตี 4 ครึ่งสะดุ้งตื่นขึ้นมา
เพิ่นอาจจะให้พ่ออมรชัยเขียน30ก็ได้กับ2 520ก็ได้เนาะ
ตัดตดลังคนเพิ่นบ่ฮู้จักตัดเด้
เออ
ซื้อก็ซื้อเถอะเด้
เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเอา
ไม่เห็นมีเลยถือว่าอีกห้ามออกตัวตัด
งวดที่แล้วสามตัวตรง
ให้เป็น100%แต่ว่าการเล่นก็คือว่าแหล้วเนาะอยู่ที่คนมัก
ครับ
ก็คือเฮาแนวทางเฮามีแนวทางให้คือว่างวดนี้หลวงพ่อเพิ่นให้มาหางเดียว ก็คือเลขตัวนี้
ๆ 520
520 ครับ
จำจักหน่อยครับ
ครับ
โอเคครับ
520แต่เพิ่นให้มาหางเดียว แต่ว่าให้ FC ตัดเอาว่าสิตัด20หรือว่าเพิ่นให้มาแล้วล่ะให้มาเมื่อวานเนี่ย
ได้มาแล้วบ่ครับ
แม่น
เอาใส่ละสมุดปากกาบ่มีเด้
บ่มีดอกเออแหมก็บ่เอาให้เบิ่งนะเอาสิเขียนใส่ขี้ดินให้ก็ได้
เอามันเคยออกแบบนี้เนาะ
เนาะเออครับ
เขียนดี
เอาเขียน
ครับ
ไม่เคยแม่นเอา
ครับ
เออ
ตัวนี้นะครับ
นี่ละเด้อที่เคยหาให้
บอล
งวดก้อนนั่นน่ะ ที่เฮาให้ที่ปู่เพิ่นให้865แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้เป็นแนวทางมาเพิ่นให้มาหางเดียว เออ
ห้า
หางเดียวให้ FC พิจารณาเอา
สอง
2
นี่ตัวนี้ตัวเดียว
0
เออ
520
520
บ่มีสองโต้บ่ครับ
สองตัวนี่เพิ่นบ่ได้ให้มาแต่ว่าฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าคนเฒ่านั่นแหละ
อืม
มาสุกหัว
ครับ
สุกหัวว่าเอาเงินมาให้คือบ่เอาผมก็เดือดตื่นขึ้นมา เห็นแบงค์20ก็เหรียญ10 เพิ่นก็เลยบอกมึงคือบ่เอาผมก็เลยหยิบเอา
อืม
แล้วก็ ในความฝันนี่ผมคิดว่ามันสิใกล้เคียงกันอยู่ ผมก็เลยตีไปเป็น30
ครับ
ลองเบิ่งเด้อครับ
ครับสองโต้
สองตัวนี่คือเป็นแนวทางของข้างล่าง
ครับ สาม
ครับ
สาม
30
ศูนย์อ๋อครับ
เออ นี่คือแนวทางของข้างล่างลองเบิ่ง
ครับ
แต่ว่าปู่เพิ่นให้มาหางเดียวนั่นแหละ520
ครับ
แต่ว่าตัว30นี่ก็คือเลขฝันกูเทื่อเพิ่นงวดก้อนวันที่1อ่ะเพิ่นก็ให้มาบนให้ล่างอยู่63กับ865แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาหางเดียว
ครับ มีก็มี520กับ 30เนาะครับเนาะ
52 ครับ ครับผมครับ
ครับ